สูตรนี่เขาดมนี่
แดดนะครับ ช่างจะเด็ดดมกาวดมดมดมมึงดมมึง
แค่นี้ก็เหม็นแรงแล้วพี่
ดม
โอ้ อื้อหือฉุนกึก
นี่ครับประกอบ ตู้เทอร์โบ118นะครับผมตัวนี้เป็นตัวตะแกรงฉีกนะครับ ตัวนี้พร้อมดอก วอย5นิ้วนะครับ ตัวนี้วอย5นิ้วดอกของทางร้านนะครับ ตัวนี้ไม่ได้แก้นี่ออกป่ะนี่
แค่ออกแค่ออกพี่
เออ นี่วอย5นิ้ว
แล้วลืมแก้นี่บันไลเลยตัว
ของทางร้านนะครับ ช่วงโปรโมชั่นเดือนนี้หมดเดือนนี้นะครับผม แต่ตอนนี้ดอกกำลังหมดแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับผมวอย5นิ้วกระดาษแข็งกระดาษหนานะครับตัวนี้กระดาษแข็งนะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะครับ กระดาษเคลือบอย่างดีนะครับ
โอเค จำได้อยู่พี่เก
ตู้พร้อมดอกตัวนี้ช่วงโปรโมชั่นดอกตัวนี้นะครับผม5,800 บาทเท่านั้นนะครับผมตัวนี้ สนใจก็ รีบจับจองกันนะครับผม นี่กำลังประกอบส่ง ประกอบให้ลูกค้านะครับผม8ใบนะครับผมตัวนี้พร้อมดอกนะครับผม จัดไป8ใบพร้อมดอกนะครับผมสวัสดีครับ